ครูหนอม
กดซับให้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวจะพารีวิวอ่า ตลาดเซนทริกนะฮะ ตลาดเซนทริกที่ที่หนึ่งที่ หน้าหนาวร้านค้าก็จะออกมาขายของ ก็ เป็นตลาดเซนทริก ช่วงหน้าหนาวครับที่จังหวัดจันทบุรี เดี๋ยวเราไปรีวิวร้านค้ามากมายเลยฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันบรรยากาศครับ เป็นโซนด้านนอกนะฮะโซนด้านนอกช่วงหน้าหนาวก็จะออกมาขาย ครับโซนด้านนอกนะครับ มีอาหารมีอาหารหลากหลายชนิด นี่โซนด้านนอกถ้าหน้าฝนก็จะไม่มีฮะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น โซนเสื้อผ้านะฮะ เสื้อผ้าแฟชั่น หน้าหนาวก็จะมาขายข้างนอกอย่างเงี้ยฮะ เป็นตลาดเซนทริกจันทบุรี นะครับ เซนทริกครับ จะมีทุก ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ ครับประมาณนี้ อันนี้โซนขายเสื้อผ้า สวัสดีครับ มาพบกับช่องคุณหนอมมานี่ครับ วันนี้เรามารีวิว วันนี้วันว่างๆ เรามารีวิว ตลาดเซนทริกนะฮะ ผู้คนมากมาย ร้านค้าคนละครึ่งก็เยอะแยะนะครับ แต่วันนี้เราเราซื้อของมาแล้ว เมื่อกี้มันคนเยอะเลยไม่ได้ อ่าเลยไม่ได้ ถ่าย วันนี้เราซื้อมาแล้วฮะ ของเราซื้อมากิน ในวงเงินคนละครึ่งเราใช้ไปไม่ถึง โดยประมาณตอนนี้ประมาณไม่ถึงสองร้อยนะ น่าจะไม่ถึงสองร้อยนะฮะ กับข้าวที่เราได้ เดี๋ยวจะให้ดู อ่า กับข้าวที่ที่เราได้มานะฮะ นี้ อันนี้ยำ ยำผักกูดนะฮะ ก็น่ากินนะฮะ ตัวนี้ อันนี้ก็ราคาถ้าคนละครึ่งก็ยี่สิบห้าบาทนะฮะ อ่า ยำ ยำปลาทูนะครับ วิถีคนจะผอม แล้วก็ยำแหนม แล้วก็อะไรอีกอ่ะ อันนี้ก็ราคาคนละครึ่งก็ สลัดโล อ่า สลัดโลปูอัด อันนี้ก็ผักกูดอีกชุดหนึ่งเขาเอาไปกินที่บ้าน ก็ราคารวมๆแล้วถ้าคนละครึ่งก็ประประมาณยี่สิบบาทนะฮะ อันนี้ ยำ ขนมจีนปลาทูนะฮะ น่ากินนะฮะ อร่อย เดี๋ยวกินให้ดูฮะ ถือว่าอร่อยฮะ ใช้ได้ ครับมาพบกับอีกเมนูหนึ่งนะฮะ เป็นผัดวุ้นเส้น ผัดไทยวุ้นเส้นนะฮะ อันนี้ราคายี่สิบบาทครับ ได้ประมาณนี้เยอะน่าดูเยอะอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมดูว่าเป็นไง ปรุงเรียบร้อยแล้ว โอเค ใช้ได้ ก็อาหารถือว่าอร่อยครับ ก็ มันก็สมกับราคาที่เราซื้อกินนั่นแหละ อ่า อร่อยดี ประทังชีวิตได้สำหรับราคายี่สิบบาท ครับ ครับ เมนูต่อไปเมนูที่สามนะครับ เป็นสลัดโลนะฮะ อืม วิถีคนจะผอมครับ อืม อร่อย อร่อยทุกเมนู สดชื่น ก็วันนี้ อิ่มหนำสำราญ กับเงิน คนละครึ่ง โฆษณารัฐบาลหน่อย ก็คนละครึ่งก็เบ็ดเสร็จก็ไม่ไม่ไม่น่าถึงสองร้อยไม่ถึงสองร้อยครับสำหรับ อาหารเมนูวันนี้ ก็ประหยัดไปอีกสักหน่อย ก็ได้กินเมนูหลากหลาย ครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมารีวิวที่ไหน ก็ ติดตามชม ครูหนอม ที เอ็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะฮะ ครับวันนี้ก็จบการรีวิวตลาดเซนทริกแล้วนะฮะ ก็วันนี้ กลับบ้าน พักผ่อนกินอิ่มแล้ว ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้านล่างด้วยนะครับ ช่องคุณหนอม ที เอ็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ